สวัสดีจ้าแม่ๆ ออนไลน์ทั้งหลาย มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี ฉันและแม่ปอยกับคุณยายนะจ๊ะ พาเวนิสไปดูโรงเรียนนะจ๊ะ เป็นเนสเซอรี่ที่เจ๊เวนิสจะต้องเข้าเรียนในเดือนหน้าค่ะ น้องเวนิสตอนนี้ก็ 1 ขวบ 6 เดือนแล้วนะครับ จะเข้าเดือนที่ 7 มาถึงโรงเรียนแล้วจ้า เนสเซอรี่ที่นี่เขาเรียกว่าคีโดหรือเปล่า อ่านว่าคีโดไหม เออ นั่นแหละ คีโด เออ นี่แหละ เจ๊เวนิสเขาก็ดูชอบนะ ป๊าก็ชอบ ม้าก็ชอบ ดูสะอาดสะอ้าน จริงๆ ตั้งใจว่าสิให้ลูกนะเข้าโรงเรียนตอนอายุ 3 ขวบ แต่ว่าฉันเบิ่งแล้วมันบ่ไหว ฉันถ่าบ่ไหว ลูกฉันอยู่บ้านบ่มีหมู่เล่นนำ ลาวเหงา ลางเทื่อพ่อกับแม่ก็ไปทำงานนอกบ้าน อยู่แต่กับพี่เลี้ยง นางก็บ่มีหมู่ นางก็อยากเข้าสังคม อยากเข้าหยัง พัฒนาการนางก็ไปได้แล้ว นางก็เว้าเป็นคำเป็นหยังได้แล้วเนาะ นับ 1 ถึง 5 ถึง 10 ก็ได้แล้ว เรียกป๊าป๊ามามาก็ได้แล้ว ปวดขี้ปวดเยี่ยวจั่งซี้ก็บอกได้แล้ว ฉันก็ว่า เออ ลูกก็ควรสิไปเนสเซอรี่หรือไปโรงเรียนได้ละล่ะ ก็ขอบคุณแม่ๆ ออนไลน์หลายๆ คนนะจ๊ะ ที่ซอยกันเลี้ยงจนเวนิสใหญ่มาเฒ่าซุมื้อนี้ ที่ฉันและแม่ปอยตัดสินใจเลือกโรงเรียนนี้เพราะความปลอดภัยเลยก็อันดับ 1 นี่ประตูล็อกสองชั้นสามชั้น ความสะอาดสะอ้านนี่ฉันก็ยกให้อันดับ 1 นะจ๊ะ เจ๊เวนิสลาวบ่ตื่นคนเด้ ย่างสำรวจแล้วลาวชอบ สเต็ปเก่าแล้วลูกฉันง่วงไหนก็นอนนั่นคือเก่าหั่นล่ะ โรงเรียนที่นี่ที่เราเลือกอีกสาเหตุหนึ่งก็คือนักเรียนน้อยค่ะ มีนักเรียนอยู่ประมาณ 14-15 คน มีน้อยสุดตั้งแต่อายุ 1 ขวบ 4 เดือนนะจ๊ะที่เนี่ย แต่จริงๆ เขารับตั้งแต่ 3 เดือนแล้วนะ ค่าเทอมที่นี่ก็คือ 30,000 กว่าบาท 37,000 นี่แหละทุกคน 1 เทอมมี 3 เดือนนะ ก็ตีไปเลยเดือนละหมื่นกว่า แม่ปอยตัดสินใจเอาหม่องนี้ละ แม่มัก ใกล้บ้านพร้อม เอามาฮอดบ้านละหลับบัดนี้ <laughs> ฉันก็คือหนักเรื่องค่าเทอมอยู่ แต่เมียก็จ่มว่า เอ้ย สิมาคิดยากหยังเรื่องค่าเทอม มึงสแต็กเหล้าคืนละ 30,000 กูยังบ่จ่ม ค่าเทอมลูกส่ำนี้มึงอย่ามาจ่มเด้ บักปอบฟาด ฉันก็เลยจำเป็นต้องยอม โอเค ลูกรักเพื่อลูก พอทำได้ ไปนอนซะอีหล่าเนาะเอ้ย